จะบอกว่าความประทับใจอ่ะ มัน พูดไม่ได้เพราะว่าเป็นจิตสำนึกของเราแล้ว เป็นพระเจ้าแผ่นดินของเราที่ยิ่งใหญ่ สำหรับพี่นะคะเพราะพี่เป็นเด็กเด็กต่างจังหวัดเราจะโดนสั่งสอนมา ว่าท่านคือใคร ท่านคือพระเจ้าแผ่นดินความหมายของคนต่างจังหวัดนะพระเจ้าแผ่นดินก็คือเป็นพระเจ้าของประเทศอ่ะแล้วเราโดนสอนมาแบบนั้นโดนฝึกมาแบบนั้นแล้วพี่ก็จะผูกพันกับพระองค์ตั้งแต่เด็กๆที่เรารู้ความว่าท่านคือใคร เราก็จะเห็นท่านเนี่ยทรงงานแบบหนักมากสมัยก่อนเนี่ยแบบบ้านนอกอย่างเงี้ยมันไม่มีถนนนะหนูมันก็เป็นทางล้อเกวียนอะไรอย่างเงี้ยแต่ท่านสามารถเดินไป ข้ามห้วยข้ามอะไรอย่างเงี้ยภูเขาแล้วแบบ สูงชันอะแล้ววันหนึ่งจากถนนหนทางตรงนั้นไม่มีวันที่ท่านพระองค์เสด็จไปหลังจากนั้นไม่นานถนนมีถนนทุกอย่างก็ดีขึ้นภาพจำของพี่ก็คือภาพตอนที่ท่านไปต่างจังหวัดอะค่ะที่ด้านท่านเดินข้ามห้วยเล็กๆอะเห็นไหมคะที่เป็นตลิ่งท่านข้ามไปแล้วเหมือนแบบจะตกอยู่แล้วแต่ท่านก็ทรงตัวที่จะอยู่ และอีกภาพหนึ่งที่พี่จำได้ติดตาคือท่านนั่งอยู่บนสะพานเหมือนท่านนั่งพิงกับรถจี๊ปอะค่ะแล้วหน้านี่แบบเหงื่อเต็มเลยรูปนั้นเป็นรูปที่พี่ชอบคำว่าพอเพียงของท่านคำที่ ง่ายแล้วก็เตือนสติเราได้เร็วที่สุดแต่ของพี่เนี่ยพอเพียงพี่บอกว่า ถ้าเรามีเงิน10 บาทหรือ20 บาทเราควรจะใช้แบบไหนใช้แบบพอเพียงเราควรจะมีเน็ตงานมีเน็ตเงินให้ดี เหมือนสมมติตอนเนี้ยพี่มีบ้านละ อยากได้บ้านหลังใหญ่กว่านี้ไหม ทุกคนมันมีความอยากหมด แต่เราก็ต้องรู้จักประมาณตนว่าเราได้แค่นี้เราโอเคละเราพอเพียงของเราละเรามีความสุขละอย่างเงี้ยค่ะ